ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับเตื้องนะคะ ก็คือวันนี้มาแปลกมากเลย นี่เป็น challenge ที่เตื้องแบบว่า challenge ตัวเองในการแต่งมากนะคะ เตื้องไม่เคยแต่งแบบ Halloween ขนาดนี้ แล้วก็ไม่เคยแต่งสีสันสีรุ้งมากมายขนาดนี้ วาดเส้นกะโหลก ฟัน ได้เงาอะไรขนาดนี้นะคะ ก็วันนี้จะเป็นคลิปสำหรับพิเศษ Halloween ของเตื้องละกันนะ เมื่อปีที่แล้วต้องไม่ได้ทำแล้วก็มีคน request มาด้วยว่าแบบเออพี่ไม่ทำลุค Halloween เหรอคะอะไรเงี้ย ปีนี้ก็คือจะมาทำเล่นๆให้ดูกันแบบนี้นะคะ อ่ะ อย่างอุปกรณ์ทุกชิ้น วันนี้อาจจะแบบจิ้มหลายสีหลายหลุมหน่อยนะคะ ก็ค่อนข้าง detail ไล่สีเยอะนิดนึง แต่ว่า ก็ถ้าใครอยากแต่งตามก็ทดลองตามนี้เลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ต้องแต่งดูรูปแล้วก็แต่งเลย แล้วก็พูดก่อนว่า inspiration มาจากภาพใน Pinterest นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ เดี๋ยวต้องจะแปะภาพ Pinterest ให้ในลิงก์ข้างใต้วิดีโอนะคะ ทุกอย่างราคาพิกัดอยู่ข้างใต้นะคะ ลองไปอ่านกันดูได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คือลุคนี้ค่อนข้างใช้เวลาแต่งนิดนึงนะ เติ้งเริ่มแต่งตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งถึงตอนนี้ประมาณตีสองแล้วจ้า ก็เมื่อกี้ก็กำลังแวะถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาไม่ได้ถึงตีสองขนาดนั้น ก็ใช้เวลาอยู่แหละ แล้วก็หลังจากที่เติ้งแต่งลุคนี้อ่ะ เติ้งรู้สึกว่าเฮ้ยอายไลเนอร์ที่ดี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 มันสำคัญมากนะคะทุกคน เรื่องถ่ายวิดีโอเติ้งยังรู้สึกแปลกหน้าตัวเองอยู่เลยนะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้ไปดูกันเลยค่ะ จะบอกว่าเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในการทำ favorite เอ่อ eyeliner เพราะว่าใช้เยอะมากเหลือเกิน แล้วก็คือถ้ามันเขียนไม่ลื่น <laughs> ก็คือจะเขียนไม่ได้ อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด อันนี้ต้องหยิบมามั่วๆเลยของ Flawless Me นะคะ ทั้งหมดบนหน้านี่คือ Flawless Me แล้วก็เติ้งกำลังจะใช้ Area ในการระบาย ช่วงเนี้ยมันน่าจะแบบระบายได้ง่ายกว่า นี่นะคะก็คือเป็นลุคของเราที่ออกมาเห็นกันไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะจริงๆแล้วเนี่ยตัว original ของเขามันไม่ได้ใช้แบบกลิตต้ง glitter แต่ว่าต้องใช้เองนะ liner สีขาวของเติ้งมันไม่ค่อยชัดอะไรประมาณเนี้ยแต่มันก็โอเคนะเนี่ยหวังว่าวันนี้ทุกคนจะชอบนะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เติ้งหน่อยนะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูคลิปกันคลิปนี้ตั้งใจทำมากๆจริงๆวันหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมนะคะ วันนี้บ๊ายบาย